สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 ตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วดัชนีปิดที่ 1,256.48 จุดนะครับลดลง 15.62 จุดคิดเป็น 1.23% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 56,345.99 ล้านบาทต้องบอกว่า แหม ถือว่าเป็นการ rebound นะติดลบเพียงแค่ กว่า 15 จุดเท่านั้นเองวันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณอาทิตย์จันทร์สว่างนะครับผู้อำนวยการสายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์ด้านกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนหรือว่า KSS จะมาสรุปภาพรวมวันนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับรวมถึงทิศทางแนวโน้มว่า จากนี้ไปเป็นอย่างไรสักครู่ครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณอาทิตย์ครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นบ้านเราก็ลดลงกว่า 15 จุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ค่อนข้างโชคร้ายนะสำหรับตลาดหุ้นบ้านเรานะครับก็เป็นหุ้น Big Cap ที่มีปัจจัยลบเฉพาะตัวอย่างน้อยๆใน2หลักทรัพย์นะครับก็คือตัว Delta กับ AOT
ครับผม
นะครับที่เป็นตัวกดดัชนีในวันนี้นะครับถ้าเราดูจาก Set Impact ในวันนี้เนี่ยนะครับ Delta ปรับลงไป 23% เนี่ยก็มีผลกับดัชนีมากถึง 27 จุดเลยนะส่วน AOT เนี่ยลบไป 8% ก็มีผลกับเซ็ตเนี่ย 4 จุดนะครับรวมๆแล้วเนี่ยครับ2ตัวเนี้ย มีส่วนในการกดดัชนีเนี่ยมากถึง 30 จุดนะครับแต่ถ้าเราเอา 30 จุดตรงนี้หักออกไปนะครับ จาก index ที่ลบ 15 จุดตรงนี้ โดยรวมๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าไม่รวม Delta กับ AOT เนี่ยเซ็ตบวกได้นะประมาณ 15 จุด
อืม ครับผม นะเรียกว่าวันนี้ในส่วนของปัจจัยในส่วนของเดลต้าเองวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำให้แบบคนแบบเปิดมาโอ้โหฟอเลยฟอแล้วก็มีการแบบว่าเด้งขึ้นมาในจุดนี้ฮะคุณอาทิตย์ฮะ
ก็เป็น ความผิดหวังนะครับเนื่องจากว่าเดลต้าเองเนี่ยนะครับเป็นหุ้นที่นักลงทุนในตลาดเนี่ยนะครับให้ความคาดหวังค่อนข้างสูงในช่วงที่ผ่านมานะครับเราเห็นได้จากตัว PE ratio
อืม
นะที่ซื้อขายกันเนี่ย 40-50 เท่า นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ผลประกอบการเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราประเมินกันเอาไว้เนี่ยนะครับ ก็ทำให้เกิดแรงขายกันออกมานะครับแล้วก็มีความเสี่ยงนะครับที่บรรดานักวิเคราะห์นะครับในตลาดหลักทรัพย์อาจจะมีการ de-rate PE ลงนะครับจากที่เคยให้สูงๆ
อืม
40-50 เท่าเนี่ย ก็อาจจะลงมาแถวๆ 20-30 เท่าอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยทำให้ เอาราคาหุ้นเดลต้าเนี่ยโดนทิ้งลงมานะฮะเรียกว่าเปิดฟอร์ตั้งแต่ตอนเปิดตลาดเลยนะครับ
ครับผม
อันนั้นก็เป็น ข้อวิตกกังวลนะครับของนักลงทุนนะครับ
ครับผมแล้วในส่วนของตัวของ AOT นะฮะคุณอาทิตย์ฮะ
ครับ AOT เองก็จริงๆเนี่ยนะครับมันเริ่มปรับตัวลดลงมาตั้งแต่วันศุกร์นะครับหลังจากที่ประกาศงบออกมานะครับงบเนี่ยก็ถือว่าผิดไปจากที่ตลาดคาดแต่อาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่สิ่งที่ตลาดกังวลกันก็จะเป็นเรื่องของสัมปทาน
อืม ครับผม
King Power นะครับที่มันมีประเด็นในเรื่องของปัญหาสภาพคล่องนะครับอย่างที่เรียนไปเมื่อ ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่ามันมีเป็นเรื่องเซนซิทีฟนะฮะสำหรับ AOT นะครับ
อืม
ประเด็นตรงนี้ก็เป็นประเด็นกดดันนะครับราคาหุ้น AOT นะครับในเช้าวันนี้รวมไปถึงในช่วงบ่ายด้วยนะจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันลงมาแล้วมันก็ยังฟื้นไม่ได้ นะครับเนื่องจากนักลงทุนเองก็ยังวิตกอยู่ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่จะมีบรรดาโบรกเกอร์หรือว่าเฮาส์ต่างชาตินะครับปรับลดประมาณการลงมาหลังจากที่ บรรดานักวิเคราะห์ของไทยเนี่ยได้เข้าไปฟัง analyst meeting แล้วก็เขียน paper comment กันออกมาครับ
ครับผมคำแนะนำในส่วนของคุณอาทิตย์เองทั้งในส่วนของ Delta กับ AOT ในคุณอาทิตย์มีคำแนะนำอย่างไรฮะตรงนี้ฮะ
ถ้าในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยนะครับ AOT น่าจะมีปัจจัยพื้นฐานที่ support มากกว่า
อืม
นะครับเนื่องจากว่าราคาหุ้นในปัจจุบันเองเนี่ยก็ลงมาอยู่ใน worst case scenario นะพูดง่ายๆคือ worst case scenario สมมุตินะครับว่าทาง King Power เองเนี่ยนะครับอาจจะต้องกลับไปประมูลบน minimum guarantee เท่าเดิม สมัยก่อนที่เขาจะมีการประมูลรอบนี้เนี่ยนะครับก็น่าจะสะท้อนหรือว่า price in ราคาหุ้น AOT แถวๆ41ถึง43 บาทตรงนี้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ตัว AOT เนี่ยนะครับถ้าใครจะเข้ามาเก็งกำไรในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเนี่ย ผมคิดว่า AOT เนี่ยน่าจะ support ได้ดีกว่าเมื่อเทียบกับ Delta Delta นี่ยังมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเห็นตลาดเนี่ยปรับลดประมาณการลงอีกครับ
อืมครับผมแล้ววันนี้เห็นสภาพัฒน์มีการตัวเลข GDP ออกมาไตรมาส 4นะรวมถึงมีการคาดการณ์ไว้ว่าปีนี้เองเนี่ย GDP นะน่าอยู่ประมาณสัก2กว่าถึง3กว่านะตรงจุดนี้คุณอาทิตย์คิดว่าเป็นไปตามที่ คาดการณ์กันเอาไว้หรือไม่ฮะคุณอาทิตย์ฮะ
ถ้าเป็น GDP ของปีที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าต่ำกว่าที่
ครับผม
consensus คาดการณ์ครับเพราะว่าไตรมาสที่4เนี่ยนะครับมันออกมา
อืม
3.2 ถูกไหมครับตัวเลขจริงแต่ consensus ในคาดกันเอาไว้ 3.8 นะครับส่วนปีนี้นะครับทางสภาพัฒน์มองไว้ที่3เนี่ยนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่หลายๆเฮาส์ประเมินกันนะครับบางเฮาส์ก็ประเมิน 2.8 ถึง 3% ผมว่าก็อยู่ใน range ตรงนี้นะครับก็ไม่ได้หนีไปจากที่ตลาดคาดเท่าไหร่ครับ
อืม ครับผมนะสัปดาห์นี้คุณอาทิตย์มองกรอบความเคลื่อนไหวของดัชนีนี้อย่างไรฮะ
โอ้โหนะครับกรอบดัชนีช่วงนี้นี่ต้องบอกว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะหลุด 1250 โลเดิมนะครับตอนนี้ก็ลงไปทำ new low ใหม่นะครับไปทำ low ใหม่ที่ 1236 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแนวรับก็คงจะยึดตัว low ของวันนี้นะครับเป็น base แล้วแหละนะครับก็คือ
อืม
1236 นะครับส่วนแนวต้านด้านบนก็ลุ้นขึ้นไป ปิด gap ที่เขาเปิดกระโดดลงมานะครับก็คือ low ของเมื่อวันศุกร์นะครับ1272นะครับเป็นกรอบทั้งสัปดาห์เลยนะครับ
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอาทิตย์มากนะครับที่มาให้มุมมองในนี้ขอบคุณมากครับคุณอาทิตย์ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณอาทิตย์จากค่ายกรุงศรีหรือว่า KSS นั้นฟังแล้วคงจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณาในการตัดสินใจในการเข้าไปลงทุนในส่วนของตลาดหุ้นไทยนะครับมาในช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานมีหุ้นน่าสนใจนะครับเริ่มจากตัวแรกคือตัวของเดลต้านะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่86บาท50สตางค์ลดลง26บาท50สตางค์คิดเป็น 23.45% ส่วนตัวที่2นะครับเคียวคอมหรือว่า CCET นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่7บาท50สตางค์นะครับลดลง5สตางค์คิดเป็น 0.66% และตัวที่3นะครับ AOT นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่43บาท25สตางค์ลดลง3บาท75สตางค์คิดเป็น 7.98% และตัวที่4นะฮะ MGI นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่14บาท90สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น3บาท50สตางค์คิดเป็น 30.70% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนนะครับสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรอย่าลืมศึกษานะครับดูเทคนิคดูกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ ลิเบอเรเตอร์จำกัดนะครับวันนี้ได้นำมา2ตัวนะครับตัวแรกนี่คือตัวของแบงก์กรุงเทพหรือว่า BBL นั่นเองนะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอาทิตย์บอกว่า sideway up นะครับให้แนวรับที่150บาท50สตางค์แนวรับถัดไปที่147บาท50สตางค์แนวต้านอยู่ที่156บาท50สตางค์ต้านถัดไปที่158บาทนะครับวันนี้ราคาหุ้นของแบงก์กรุงเทพหรือว่า BBL ปิดที่154บาทเพิ่มขึ้น3บาทคิดเป็น 1.99% ส่วนเซต2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ ITC นะครับรูปแบบของกราฟต้องบอกว่าเข้าสู่รอบการฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่18บาท10สตางค์แนวรับไปที่17บาทแนวต้านที่19บาท40ผ่านไปได้เจอกันแนวต้านถัดไปที่20บาท10สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ ITC นะครับปิดที่18บาท60สตางค์เพิ่มขึ้น60สตางค์คิดเป็น 3.33% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชอบรายการนะฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดีย HOONINSIDE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปกันครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม